สาปแค้นแสนรัก โดย อนันตพร นวนิยายเข้ารอบ สิบ เรื่องสุดท้ายจากทั้งหมด หกสิบ เรื่อง การประกวดนวนิยายขนาดสั้นโครงการเที่ยวเขียนไทย โดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยร่วมกับนิตยสารสกุลไทยรายสัปดาห์
สาปแค้นแสนรัก บทที่หก พัดผงะถอยหลังด้วยความตกใจ มือเอื้อมไปด้านหลังหยิบธนูเงินปลุกเสกขึ้นมา ทว่าความเร็วของเขาช้าไป เสือสมิงคืนร่างเดิมแล้วกระโจนเข้าหาเขา พัดกระโดดหลบหนีไปอีกทาง นั่นทำให้ลูกธนูของเขาหล่นกระจายหมด เสือสมิงย่างสุมเข้ามาหา ดวงตาสีเขียวสว่างวาบ พัดหยิบขวานหินขัดพกไว้ที่เอว ยืนตั้งท่า เขาไม่มีทางอื่นนอกจากสู้ เขาวิ่งหนีมันไม่ทันแน่ ดูจากการกระโจนเมื่อครู่ก็รู้ พัดแกว่งขวานในมืออย่างคล่องแคล่ว แม้ไม่ถนัดเหมือนธนู แต่เขาก็ยังทำได้ดี ทั้งเขาและมันจ้องกันอย่างวัดใจ แล้วมันก็พุ่งกระโจนเข้ามา พัดแกว่งแขวนพยายามฟาดที่หัวมัน แต่ก็ช้ากว่าหลายเท่า มันงับขวานหินของเขาในทันที ก่อนที่จะค่อมร่างเขาไว้ พัดหายใจแรง นึกถึงเสียใจที่ลืมคำสอนของพ่อเสียสนิท เสือร้ายคำรามอย่างผยอง ก่อนที่มันจะอ้าปากกว้างเตรียมขย้ำเขา ฟิวฉึก ลูกธนูเงินพุ่งมันใส่อย่างแม่นยำ ปากกลางลำตัวของเสือ มันร้องคำรามลั่น ละความสนใจจากเหยื่อที่อยู่ใต้ตัว ก่อนจะหันไปมองผู้มาใหม่ พ่อ พัดร้องบอกอีกฝ่าย กูบอกมึงแล้วว่าอย่าเชื่อมันไอเด็กโง่เอ้ย พ่อด่าพร้อมๆกับเตือนพร้อมๆกับเพื่อนของพ่อที่ปรากฏกาย หันลูกธนูดอกเงินปลุกเสกเล็งไปที่เสืองั้น ไอ้เสือร้ายมึงทำคิดทำร้ายลูกชายกู มึงต้องตาย ขาดคำพ่อก็ยิงธนูดอกนั้น แต่มันหลบได้ ก่อนที่มันจะตัดสินใจวิ่งหนีเข้าป่า ตามมันไปไหม ไม่ต้อง ถ้ามันเอาจริงเราอาจสู้ไม่ได้ เสือตัวนี้อาคมแกร่งกล้านัก สามารถอ่านจิตใจและมีคาถาเสกอาคมให้หลับ อันตรายยิ่งนัก เสือสมิงในยุคนั้นเกิดจากผู้มีอาคมที่ทำลาย
เสือสมิงในยุคนั้นเกิดจากการที่ผู้มีอาคมทำผิดกฎเลยต้องกลายเป็นเสือ และเกิดจากการที่เสือกินมนุษย์มามากจนวิญญาณของมนุษย์เหล่านั้นย้อนกลับมาเข้าสิงร่างกลายเป็นเสือสมิง ตามปกติแล้วเสือสมิงในยุคอดีตจะแปลงร่างเป็นได้เพียงแค่เด็กและผู้หญิง หากเสือตัวไหนสั่งสมประสบการณ์มานาน ก็จะมีอาคมแกร่งกล้าพอที่จะแปลงร่างเป็นผู้ชาย หรือครอบครัวของเหยื่อ และอาจมีมนต์คาถาต่างๆ เช่น คาถาเสกให้หลับ ดังเสือที่พ่อเจอ หรือสามารถอ่านใจเหยื่อได้เป็นต้น ในยุคหลังๆ เมื่อพระพุทธศาสนาเข้ามามีบทบาท เสือสมิงจึงเริ่มสามารถแปลงกายเป็นพระธุดงค์ อุ้มบาตรเดินเพื่อหลอกล่อพรานป่าเพิ่มขึ้นอีกด้วย
พ่อหันมาหาเขากระชากเขาเข้ามา ไอ้เด็กโง่ กูบอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าลงไปถ้าไม่มีใครเรียก ไม่ว่าใครจะมาเรียก มึงยังจิตใจอ่อนนัก เสือสมิงมันอ่านใจมึงออก มึงลืมได้อย่างไร พ่อข้าขอโทษ ถ้าเจ้าชัยมันไม่สังเกตเห็นว่ามึงตามเสือนั้นไปป่านนี้ เจ้าคงตายไปแล้ว ขอบคุณอ้ายชัยขอบคุณ ไป ไปที่ห้างก่อน ยืนอยู่ข้างล่างแบบนี้อันตราย พัดเดินตามบิดาไปเงียบๆ จนกระทั่งถึงต้นไม้ใหญ่ที่สร้างห้างนั่งเอาไว้ พัดปีนขึ้นไปตามเถาวัลย์ที่พ่อผูกเป็นปม คล้ายบันไดแล้วขึ้นไปยังต้นไม้ พ่อปีนตามขึ้นมา ทันทีที่ขึ้นมาถึงข้างบน เขาก็โดนพ่อตบศีรษะอย่างแรง รู้ไหมมึงทำพวกเราทุกคนแย่ พรุ่งนี้ต้องย้ายที่เพื่อไม่ให้สมิงมันตามพรรคพวกมาจัดการเรา ขอโทษครับท่านพ่อ มึงจำเอาไว้ต่อให้ใครเรียก มึงก็ต้องรู้ทันมัน ลูกขอโทษ พัดเอ่ยเสียงอ่อย ลูกหลงการกลมัน มันแปลงร่างเป็นอีนางเอื้องคำกิ่ว งั้นหรือ พ่อพูดอย่างครุ่นคิด สมิงร้ายนั้นแข็งแกร่งขนาดแปลงร่างเป็นคนที่ไม่เคยเห็นได้ ข้าเลยเชื่อใจมันสนิท เพราะมันบอกว่ามีฝูงกวางอยู่ริมลำธารใกล้ๆ แล้วชวนชวนข้าไปล่ากวางเพื่อแสดงฝีมือข้าเลยหลงกล พวกพอตบศีรษะเขาอีกครั้ง อวดเก่ง เจ้าคิดหรือว่าจะล่ามันได้โดยง่าย แค่มันได้กลิ่นเจ้ามันก็หนีจนไปไกลจนเจ้าตามไม่ทันแล้ว ข้าโง่เขลาที่เชื่อมัน เจ้าคิดว่าเราเข้าป่ามันเป็นกลุ่มแบบนี้เพื่ออะไร เราล่ากันเป็นแบบกลุ่ม เจ้าเข้าใจไหม ลำพังธนูกับขวานหินขัด ไม่สามารถจัดการพวกมันได้โดยง่าย ข้าขอโทษ เออ ช่างมันเถอะ คืนนี้ก็นอนเสียพรุ่งนี้ต้องเดินทาง พัดและกลุ่มพรานล่าเนื้อของหมู่บ้านได้ช่วยกันล่าสัตว์อยู่อีกสองวัน จากนั้นก็เดินทางกลับหมู่บ้าน ได้กวางป่ามาสองตัว หมูป่าสอง นอกจากนี้ก็ยังมีสัตว์เล็กน้อย เช่นกระต่ายป่ากระรอก และเมื่อทุกคนกลับมาถึง กลุ่มผู้หญิงก็จะรับหน้าที่นำสัตว์เหล่านั้นไปประกอบอาหาร และเก็บบางส่วนไว้ทำเป็นเนื้อเค็มสำหรับมื้อต่อๆไป ไอ้พัดในเขี้ยวเสือสมิงที่อ้ายสัญญาไว้ แสงอุษาวิ่งตรงเข้ามาหาพร้อมกับธงสัญญา พัดยืนเกาศีรษะ เขี้ยวเสือสมิงเหรอ <laughs> สิงห์หัวเราะขำก๊าก อ้ายพัดของเจ้าเกือบถูกสมิงเล่นงานตายอยู่แล้ว ดีที่พวกเราตามไปช่วยไว้ทัน เสือ ไอ้สิงห์บ่ต้องหลอกข้า อ้ายพัดหรือจะแพ้เสือสมิง อ้ายพัดเก่งกว่าสิงอ้ายสิงห์จักตาย โอ้ยขำเด้อ อ้ายพัดของเจ้าลงไปนอนกลิ้งกับพื้น ยิงธนูบ่ทันเสือเลยสักนิด บ่จริงเจ้าโกหก เป็นเรื่องจริง พัดบอกแสงอุษาเสียงเรียบ ข้าอ่อนหัดนัก แสงอุษา หากท่านพ่อมาช่วยข้าบ่ทัน ข้าคงบ่รอดจากอ้ายเสือสมิงตัวนั้น พัดยอมรับความจริง เห็นไหมแสงอุษาข้าบอกแล้วว่ามันขี้อวด แต่การล่าสัตว์ครั้งนี้ อ้ายพัดก็แสดงฝีมือล้มกวางด้วยธนูดอกเดียว เสียงหวานของเอื้อนคำกิ่วดังขึ้น สร้างความตกใจให้กับคนทั้งสามที่สนทนากันอยู่ เพราะปกติแล้วเอื้องคำกิ่วจะเก็บตัวและพูดน้อย เจ้ารู้มาจากไหน หากเจ้าไม่ทำตัวจ้องจะเล่นงานแต่อ้ายพัด เจ้าคงได้ยินที่ผู้ใหญ่สนทนากัน เอื้องคำกิ่วตอบ อ้ายพัดล้มกวางด้วยตัวคนเดียวเลยหรือ แสงอุษาถามอย่างตื่นเต้น ใช่ ธนูของข้าปักที่คอมันพอดี มันจึงสิ้นใจทันที สมแล้วที่เป็นอ้ายพัด ฝีมือธนูแม่นเหลือ แสงอุษาพูดหันไปหาสิงห์ แล้วอ้ายสิงห์ล่ะ มีผลงานอย่างอ้ายพัดหรือเปล่า คราวนี้เป็นฝ่ายสิงห์ที่อึกอักบ้าง แสงอุษาหัวเราะ <laughs> ว่าแล้วอ้ายสิงห์บ่ได้ทำผลงานใด พัดยื่นดอกกล้วยไม้สีชมพูให้แสงอุษา อ่ะ ข้าให้เจ้า เป็นคำขอโทษที่ผิดสัญญา พัดบอกอีกฝ่ายที่รับกล้วยไม้สีชมพูไปอย่างเริงร่า จากนั้นเขาก็หยิบดอกกล้วยไม้อีกช่อหนึ่งขึ้นมาจากย่าม และนี่ของเจ้าเอื้องคำกิ่ว ดอกเอื้องคำกิ่วสีขาวเหลืองเป็นคำขอบคุณที่ทำให้ข้าได้รู้จักเสือสมิง เอื้องคำกิ่วรับดอกไม้มาถือไว้ก่อนก่อนจะบอกอย่างเรียบง่าย ขอบคุณอ้ายพัด แต่ข้าชอบให้ดอกไม้อยู่บนต้นไม้มากกว่า คราวหน้าอย่าเก็บดอกไม้มาให้ข้าอีกเลย พัดนิ่ง มองเอื้องคำกิ่วที่เดินเข้ากับเข้าไปรวมกลุ่มกับกลุ่มเหล่าแม่บ้านที่กำลังช่วยกับการแล่เนื้อที่หามา ท่าทางอย่างนั้นไม่เหมือนเด็กเลยสักนิด เฉพาะดวงตาดำขลับคู่นั้น แววตาที่จ้องมองอย่างจริงใจ ไม่มีความเขินอายเหมือนเด็กหญิงเอื้องคำกิ่วที่เขาเห็นวันก่อนในป่า เกิดอะไรขึ้นกับเอื้องคำกิ่ว พัดฝึกล่าสัตว์จนคล่อง จนเมื่อพอเขาโตอายุครบสิบแปดปี เขาก็กลายเป็นคนหนุ่มที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่บ้าน สามารถเดินทางเข้าป่าเพื่อล่าสัตว์ได้ด้วยตนเอง และเขาก็ไม่เคยพบเจอเสือสมิงอีกเลย จนกระทั่งวันหนึ่ง พัดก็พบความเลวร้ายที่สุดในชีวิต เมื่อพ่อเข้าไปล่าสัตว์กับกลุ่มเพื่อน แต่กลับมาในร่างที่ไร้วิญญาณ สมิงตัวนั้นแหละ บิดาของสิงห์บอกเขา มันแกร่งกล้าขึ้นจึงแปลงร่างเป็นผู้ชายได้ มันแปลงร่างเป็นเจ้า หลอกล่อพ่อของเจ้าให้ไปในเขตของมัน พวกข้าตามไปแต่ไม่ทันพ่อเจ้าสิ้นใจไปแล้ว สมิงนั่นก็หนีไปเหมือนคราก่อน คับพัดกันมือแน่น มองร่างวิญญาณของพ่อที่นอนอยู่บนแท่นหินอย่างเคียดแค้น รอยกรงเล็บที่ตะปบลงกลางลำตัวของพ่อนั้นสยดสยอง พ่อเฒ่าจะจัดพิธีส่งวิญญาณที่ลานต้นไทร หลังจากนั้นจะแต่งตั้งเจ้าเป็นรับหน้าที่แทนพ่อของเจ้าต่อ ผู้นำหมู่บ้านบอกเขา ข้าจะจัดการกับเสือสมิงนั่นเอง พัดเครียดขึงสีหน้าจริงจัง หลังจากพิธีจบสิ้น ข้าจะไปลากตัวมันมารับโทษทัณฑ์ ข้าไปด้วย ข้าไปด้วย เสียงคนในหมู่บ้านนับสิบชีวิตตะโกนลั่นด้วยความเดือดดาลไม่แพ้กัน ยืนนิ่งๆ แล้วบอกเรียบๆ ข้าจักเลือกเองว่าใครจะจักได้ไปกับข้า พัดยืนมองร่างของบิดาที่กำลังถูกเผาไหม้บนกองไม้ที่สุมเหนือศีรษะ ชาวบ้านทั้งหมดรวมตัวที่ลานต้นไทร สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน โดยมีพ่อเฒ่าเป็นผู้ประกอบพิธี ลมเย็นโชยมา เสียงใบไม้เสียดสีกันดังประสานคล้ายเพลงไว้อาลัย พัดกลืนท่อก้อนบางอย่างที่จุกในอกลงไป เขาจะร้องไห้ไม่ได้ วินาทีนี้ต่อไปคือการแก้แค้น อ้ายพัด พัดหันไปมอง แสงอุษานั่นเองที่เป็นคนเรียกพัด เขามองเลยไปด้านหลัง เอื้องคำกิ่วอยู่หลังเพื่อนสาว ดวงตาดำขลับส่อแววเห็นใจ พวกเราเห็นเสียใจด้วย แสงอุษาเป็นคนบอก ขอบใจ พัดตอบสั้นๆ แต่สายตายังจับจ้องอยู่ที่เอื้องคำกิ่ว ที่อยู่ในชุดผ้าซิ่นไหมสีแดงเลือดหมู และเสื้อสีดำที่พาดด้วยสไบสีแดง แสงอุษาเอ่ยต่อ ข่าวลือว่าอ้ายพัดจะล่าสมิงตัวนั้นเป็นจริงหรือ จริง ข้าบ่อยากให้อ้ายไป สมิงตัวนั้นร้ายกาจนัก เจ้าห้ามข้าบ่ได้หรอกแสงอุษา มันร้ายยิ่งยิ่งมันร้ายเท่าไหร่ข้าก็ต้องยิ่งจัดการมัน ก่อนที่มันจะรบกวนเราไปมากกว่านี้ อ้าย ข้าขอตัวก่อน พัดตัดบทเดินจากไป แสงอุษาเดินยืนนิ่ง เอื้องคำกิ่ววางมือลงบ่าของอีกฝ่าย กลับกลับกันเถอะ เราห้ามเขาบ่ได้ดอก หลังจากพิธีแต่งตั้งผู้นำพรานล่าเนื้อเสร็จสิ้น พัดเลือกสมาชิกห้าคนเตรียมบุกป่าล่าเสือสมิง การเข้าป่าเพื่อกำจัดเสือนั้นจำเป็นต้องมีแผนการที่รัดกุม เพราะความร้ายกาจและความแข็งแกร่งของมันเป็นเรื่องเป็นเรื่องยากที่มนุษย์คนเดียวจะต่อกรด้วย เช้ามืดวันที่เดินทาง พัดได้รับฤกษ์ยามมาจากพ่อเฒ่า พัดเตรียมของให้พร้อมอยู่ที่เรือนของตน เสียงฝีเท้าคนเดินเข้ามาทำให้พัดเงยหน้ามองผู้ที่กำลังเดินมา เอื้องคำกิ่วนั่นเอง ผมของอีกฝ่ายยาวสลวยรับกับใบหน้า อาภรณ์สีขาวสะอาดตา ขับร่างนั้นให้โดดเด่นสวยงาม พัดรู้สึกตื่นตะลึงในความงามธรรมชาติของอีกฝ่าย ทว่าได้สติเขาก็เก็บอาการนั้นไว้ ตีหน้าขรึม อ้ายพัด เอื้องคำกิ่วเจ้ามาทำไม ข้าเอาของสิ่งหนึ่งมาให้อ้าย เอื้องคำกิ่วบอก เดินขึ้นบันไดเรือนของพัดอย่างไม่เกรงกลัว หญิงสาวนั่งลงตรงหน้าพัด ส่งถุงผ้าเล็กๆสีขาวให้อีกฝ่าย เครื่องรางของข้า เอื้องคำกิ่วบอก ดอกเอื้องคำกิ่วที่อ้ายเก็บมาข้าฝากข้าในครานั้น ข้านำมาเป็นเครื่องรางนำโชค เจ้า พัดมองหน้าอีกฝ่ายอย่างงงง พูดไม่ออก มองสบตากลมโตของอีกฝ่ายด้วยหัวใจที่ฟูฟ่อง แววตาที่บ่งบอกถึงความเชื่อใจของหล่อนนั้น ทำให้พัดมีกำลังใจมากล้น ข้าขอมอบให้อ้าย เพื่อให้อ้ายนำชัยชนะกลับมา พัดยิ้มจับถุงผ้านั้นขึ้นมา ก่อนจะจรดริมฝีปากลงบนนั้น ทำให้เอื้องคำกิ่วร้อนวูบที่ใบหน้า ดวงตาของเขาที่ส่งมาทำให้หล่อนทราบได้ว่าเขาก็สนใจหล่อนอยู่เหมือนกัน ตอนแรกข้าเข้าใจว่าเจ้าจะมาห้ามข้าเสียอีก เอื้องคำกิ่วส่ายหน้า ข้าบ่ห้ามหรอก ความพยาบาทคือกำลังใจของอ้าย อ้ายจะต้องจัดการแก้แค้นมันให้สาสม และข้าจะรอของฝากเป็นเสือเขี้ยวเสือสมิงตัวนี้ ขอบใจมากเอื้องคำกิ่ว อ้ายต้องกลับมา กลับมาเท่านั้น อีกฝ่ายย้ำ สัญญา ข้าสัญญาว่าจะกลับมา พัดเฝ้ารอเสืออยู่ห้าวันเต็ม มันไม่ยอมโผล่มาราวกับจะรู้ว่าพัดรอเอาชีวิตมันอยู่ สงสัยจะไม่เจอมันละมั้ง ข้าจะรออีกหนึ่งราตรี หากมันยังไม่มาข้าจะกลับ คืนนี้พัดจุดกองไฟเล็กๆไว้ล่อให้สมิงออกมา พัดอดทนรอคอยอย่างใจเย็น ทุกวินาทีมีแต่ความแค้นเคือง สมิงร้ายมันต้องโผล่มาอย่างแน่นอน แต่ไม่รู้จะโผล่มาแบบไหน เสียงใบไม้เบื้องล่างขยับ พัดนิ่งมองอย่างจ้องมองอย่างรอบคอบ ก่อนที่พุ่มไม้ตรงหน้าจะปรากฏร่างของหญิงสาว เอื้องคำกิ่วนั่นเอง ทำไมมันต้องแปลงร่างเป็นเอื้องคำกิ่วทุกครั้งที่เผชิญหน้ากับเขา อ้ายพัด เสียงหวานของหญิงสาวดังขึ้น พัดแอบยิ้มในใจ สมิงตัวนี้ไม่รู้ตัวเลยหรือว่ากำลังทำเหมือนเดิมเมื่อสี่ปีที่แล้ว เอื้องคำกิ่ว เขาแกล้งเรียก ทำท่างงๆ เคลิ้มในท่าทำนั้น อ้ายพัดลงมาหาข้าหน่อย ข้าปีนขึ้นไปบ่ได้ ทำไมเจ้าปีนบ่ได้ ข้ากลัวความสูง อ้ายพัดช่วยด้วย ข้าไปหยอกอยู่ข้างล่างนี้ สมิงร้ายอาจจะรอเวลาจัดการข้าอยู่ แล้วข้าจะแน่ใจได้ไงว่าเขาคือเอื้องคำกิ่ว มิใช่สมิงแปลงกายมา ในสมัยนั้น มนุษย์ยังไม่รู้จักวิธีทดสอบเสือสมิงเหมือนพรานในยุคปัจจุบัน การทดสอบว่าใครเป็นเสือสมิงนั้นสามารถทำโดยง่าย นั่นคือหากพบว่าใครที่เดินอยู่บนพื้นในเวลากลางคืน แล้วมาเรียกให้เราลงไป ให้เราโยงไม้ขีดหรือไฟแช็ก แล้วสั่งให้คนคนนั้นจุดไฟ หากมันเป็นสมิงมันจะอ้าปากรับไม้ขีดหรือไฟแช็ก แล้วก็จะรู้ได้ในทันที ด้วยวิธีนี้พรานป่าบางคนจึงย้อนรอยสมิงโดยการผูกไฟแช็กไว้ที่ปลายปืน เมื่อหย่อนปืนลงไปสมิงจะอ้าปากรับทันที พรานป่าก็จะอาศัยจังหวะนั้นจ่อปากยิงจ่อปากสมิง ข้าจักพิสูจน์ให้อ้ายดู พูดจบมันก็ปลดอาภรณ์ของเครื่องอำกิ่วต่อหน้าเขา พัดตกใจร้องห้าม เอาละเอาละข้าเจอเชื่อเจ้าแล้ว พัดมองไปที่ต้นไม้ ทีมของเขาซุ่มรออยู่ข้างบน เขาเห็นสัญลักษณ์จากสิ่งก็พบว่าทุกคนพร้อมแล้ว พัดค่อยๆปีนลงมาจากต้นไม้ ภาวนาให้มันไม่รู้ตัวว่าตกอยู่ในวงล้อมกับดัก ใส่เสื้อผ้าเดี๋ยวนี้เอื้องคำกิ่ว พัดออกความสั่ง ความจริงคือไม่อยากเห็นรูปร่างอีกฝ่ายจนใจหวั่นไหว และเป็นการที่ไม่สมควรอีกด้วย ถึงแม้ว่านั่นจะเป็นแค่ร้านร่างจำแลงก็ตาม อ้ายพัดตามมา ว่ามีทาง พัดตอบเสียงแข็ง เตรียมพร้อม ข้าจะพาอ้ายไปหาสมิง สมิงไงอ้ายพัด สมิงที่อ้ายต้องการ พัดหยิบลูกดอกขึ้นมา เตรียมยิง จุดเถอะสมิงร้าย ข้ารู้แล้วว่าเจ้าไม่ใช่เอื้องคำกิ่ว และเจ้ายังฆ่าพ่อข้า ฮ่าฮ่าฮ่า มันหัวเราะก่อนจะเปลี่ยนร่างจากหญิงสาวกลายเป็นบิดาของเจ้าของเขา พัดผงะถอยหลังไปนิดหนึ่งเมื่อเห็นพ่ออยู่ตรงหน้า แต่สติก็สั่งเตือนให้ข้าให้เขารู้ว่ามันไม่ใช่พ่อ มากับพ่อสิลูก มันเลียนเสียงพ่อเขาได้เหมือน พัดกำมือแน่น ความแค้นเคืองในในสมิงร้ายปะทุราวกับภูเขาไฟขนาดย่อม อย่าคิดว่าข้าจะเชื่อ พัดยิงธนูออกไป มันแกะแปลงกายเป็นเรื่องเสือร้ายก่อนที่จะกระโดดหลบแล้วหมุนตัวกลับพร้อมกระโจนใส่เขา ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วมาก แต่พัดซึ่งบัดนี้เตรียมพร้อมและมีประสบการณ์มากขึ้น ทำให้เขามองการโจมตีทั้งหมดของมันออก พัดกระโดดหลบไปอีกทางแล้วกลิ้งตัวลุกขึ้นก่อนจะหยิบหินขวาน ขวานหินขัดอาคมของตนขึ้นมาเตรียมท่าจะตั้งสู้ เขาทั้งห้าลงมาจากต้นไม้ง้างธนูเตรียมยิง ล้อมรอบเสือสมิง ไว้ป้องกันไม่ให้มันหนี มันคำรามอย่างโกรธแค้นพุ่งเข้าหาพัดอีกครั้ง พร้อมกับธนูเงินของ เพื่อนที่ปักเข้ากลางลำตัวมัน เสือสมิงร้องลั่นด้วยความเจ็บ ผสมโกรธเกรี้ยว มันพุ่งเข้าหาพัด เขากระโดดหลบแต่ไม่พ้นทำให้กรงเล็บของมันตะปบเข้าที่แขนข้างซ้าย เลือดไหลทางเป็นเลือดไหลเป็นทางยาว กลิ่นคาวเลือดคละคลุ้ง เป็นอะไรหรือเปล่า สิงห์ตะโกนถาม ไม่เป็นไร ทำตามแผนเดิม พัดตะโกนบอก กลิ้งตัวหลบกรงเล็บเสืออีกครั้ง ก่อนที่กระโจน จะกระโจนเข้าหามันบ้าง ขวานหินขัดทุบลงที่หน้าผากมันจนมันเซ พัดตัดสินใจกระโดดขึ้นขี่หลังมัน มันร้องลั่นพยายามจะทำให้เขาตกแต่พัดไม่ยอม เขาเกาะมันแน่นและใช้ขวานหินจามอาคม ลงไปบนกลางหัวเสือ เลือดเสือพุ่งกระฉูด มันคำรามลั่นด้วยความเจ็บ พัดใช้ขวานหินอาคมจามลงไปอย่างแรงอีกครั้งหนึ่ง มันชักกระตุกหลายครั้งก่อนจะล้มตัวและแน่นิ่งไป พัดสวดสะกดวิญญาณและกักขังไม่ให้มันไปสิงสู่เสือตัวใหม่ จากนั้นสิงห์และคนอื่นๆก็ทำการเลาะหนังเสือตัวนั้น พัดเปิดปากมันจัดการของฝากที่สัญญาไว้กับเอื้องคำกิว เขี้ยวเสือ